อันนี้เขาจองแล้วเนี่ย
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม นี่สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผมนี่สินค้าในร้านครับ ประมาณนี้เลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่ชุดครับ อีกคันอยู่โน่นครับแต่คันนี้จองแล้วครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้แบบแบบนี้นะครับ มาสั่งจองหน้าร้านได้นะครับแต่คันนี้เป็นตัวอย่างไงครับเพราะว่าคันนี้ลูกค้าจองไว้แล้วครับเดี๋ยวมาเอาครับนี่เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังเสียงเนาะ ส่วนคันนี้ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมพี่คันนี้มีเจ้าของยัง
มาคู่เลยนะ
คู่เนาะ
เพราะว่าจะมาเย็นเนี่ย
อ๋อคันข้างหลัง
เนี่ยคู่เนี้ย
นี่ แข่งกิน
ลองลองฟังเสียงว่า
เดี๋ยวผมผมสตาร์ทได้เหรอพี่สตาร์ทได้อยู่
อ๋อ
ลูกค้าที่ไหนมาเอาพี่
ผมผ่าน
โอ้อุ้มผางอีกแล้วครับนี่อุ้มผาง
เมื่อวานเมื่อวานเราเมื่อวานเราไป
number one ครับ <laughs> เอาไปสองชุดเลยนะเจ้าเดียวใช่ไหมพี่เออ
ใช่
ใครอยากได้ก็มาสั่งจองได้นะครับที่ร้านครับ อันนี้ไม่ได้พูดโกหกครับมาจองจริงนะครับนี่นี่รถสวยอยู่ไม่นานครับนี่ อ้าวถือกล้องให้หน่อยนุ เป็นไงครับเสียงเดินเบาครับผ่านไหมครับนี่ ดูครับนิ่มๆครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที ร้อยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ อาร์ ที ร้อยจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทครับนี่ อันนี้ถอยมาแล้วครับเดี๋ยวดับก่อนนะครับ เดี๋ยวไปโดนคันนี้ครับเดี๋ยวลูกค้า จะได้แบบมีรอยเนาะ ก่อนส่งงานนี่ต้องเก็บให้เนียบๆครับนี่ไม่ให้เป็นลงเป็นรอยเนาะแต่คันนี้มีเจ้าของแล้วครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับนี่ ใช่หรือเปล่าครับตัวร้อยสิบ เดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะไม่มั่นใจครับ ราคาเยอะมากครับ น่าจะ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นหกพัน ครับตัวโครง เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ ครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับตัวนี้ราคาเดียวกันนะครับ แต่มาคุยหน้าร้านได้อีกนิดหน่อยครับมีค่าน้ำมงน้ำมันให้เนาะเฮียใจดีคุยง่ายอยู่แล้วครับนี่ สวยๆครับ ชุดนี้คือลูกค้าจะมาเอาเย็นนี้นะครับนี่ สวยๆเลี่ยมๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันที่ว่ายังไม่มีเจ้าของครับ มีอีกนะครับยังไม่ได้ขึ้นเครื่องขึ้นโครงครับ ส่วนเครื่องใครอยากได้ตัวไหนก็ดูไว้ครับนี่ เล็งไว้ครับแล้วเอาไปขึ้นโครงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยันมาคูโบต้าครับเก้าสิบร้อยร้อยยี่มีหมดครับตัวร้อยก็มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงเปล่าครับที่ว่ายังไม่มีเจ้าของครับ นี่ตัวนี้เลยครับนี่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ดูสภาพ ผ่านๆนึกว่าป้ายแดงครับนี่ สวยกว่านี้ โอ้โหหายากแล้วครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนเครื่องที่ผมรีวิวครับ พี พี เอฟ ซี อยากได้ตัวไหนก็เอาขึ้นได้นะครับดูสภาพครับเนียนกริบครับดูครับ อันนี้ไม่ได้ทำเยอะครับแค่ไล่สีนิดๆหน่อยๆครับก็สวยแล้วครับเพราะว่ารถไถยังไม่ได้ใช้ช้ำนะครับนี่ประมาณนี้ครับ เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ ตาช้างครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ ดูยางครับยังไม่ได้ทำสีนะครับนี่ ถ้าใครอยากได้ก็รีบๆด่วนเลยนะครับ ถ้าช้านี่ไม่ทันแน่นอนครับสภาพประมาณนี้เลยครับสวยมากครับสวยทุกจุดครับ ทางร้านเฮียนี่ทำแบบ สวยทุกจุดอยู่แล้วครับนี่ เห็นเนียนกริบกริบครับ คอนเซปต์ครับร้านครับใหม่นะครับตัวนี้ครับตัวหูตัวนี้ไม่ใช่ใช้ของเก่าของเก่าไม่ใช้ครับขึ้นให้ใหม่แล้วครับดูสภาพสีสันครับสวยมากครับนี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็เบอร์โทรนี่เลยครับ นี่ให้ไวเลยนะครับช้านี่ไม่ทันแน่นอนครับ นี่ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ พี เอฟ ซี อยากได้รถสวยๆแบบนี้ก็ตามเบอร์โทรเลยครับนี่ คันนี้ยังว่างนะครับ สนใจติดต่อได้ครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝาก พี พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆครับแฮกบ่าวดอยครับสวัสดีครับ